สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ A Level ปี 66 นะครับ โจทย์ ให้ A แทนเซตของจำนวนเชิงซ้อน Z ทั้งหมดในระนาบเชิงซ้อน ซึ่งสอดคล้องกับอสมการ absolute z ลบ i กำลังสองบวก absolute z บวก i กำลังสองน้อยกว่า 4 พิจารณาข้อความต่อไปนี้กอไก่ ถ้า W เป็นสมาชิกของ A แล้วส่วนจริงของ W เป็นสมาชิกของ A อยู่ ขอไข่ถ้า W เป็นสมาชิกของ A แล้ว สังยุคของ W เป็นสมาชิกของ A คอควายถ้า W เป็นสมาชิกของ A แล้ว W กำลังสองยังเป็นสมาชิกของ A ด้วย จากข้อความกขและคอข้างต้นข้อใดถูกต้อง นะครับ ก็ข้อนี้คงจะเป็นเรื่องของ เพียงมองในเชิงของเรื่องกราฟนะครับ เนื่องจากว่าตัวนี้มันเป็นอสมการ หมายความว่าไปกำหนดให้ z คือ x บวก yi พอเอาตัวนี้ลงไปแทนค่า absolute x บวก yi ลบ i กำลังสอง บวก absolute x บวก yi บวก i กำลังสองน้อยกว่า 4 absolute z ก็จะต้องมาจัดรูป เป็น x บวกด้วย y ลบ1 i นะครับ แล้วก็กำลังสอง บวก absolute x บวกด้วย y บวก1 i กำลังสอง absolute ตัวนี้ก็เลยออกมากลายเป็น square root x กำลังสองบวก y ลบ1กำลังสอง ก็คือสูตรของ ขนาดเนาะ นะครับ แล้วก็ตัวนี้คือ x กำลังสองบวกด้วย y บวก1กำลังสองแล้วกำลังสองน้อยกว่า4 รูทตัดกับกำลังสองทิ้งไป ดังนั้นตัวนี้ก็เลยออกมากลายเป็น x กำลังสองบวก y กำลังสองลบ 2y บวก1บวกกับ x กำลังสองบวก 2y กำลังสอง อ๋อขอโทษครับบวก y กำลังสอง บวก 2y แล้วก็บวก1น้อยกว่า4แปลว่าตัวนี้มันกลายเป็น 2x กำลังสองบวก 2y กำลังสอง น้อยกว่า2เลยกลายเป็น x กำลังสองบวก y กำลังสองน้อยกว่า1สิ่งที่เกิดขึ้นคือตัวนี้มันคล้ายๆกับสมการวงกลม โดยที่มันเป็นสมการวงกลมที่ HK อยู่ที่ 0 0 รัศมี 1 หน่วย นะครับ แต่เนื่องจากว่ามันเป็นอสมการแล้วเป็นเครื่องหมายน้อยกว่านะครับถ้ามันเป็นเครื่องหมายน้อยกว่าแปลว่าจริงๆแล้วเส้นตรงนี้จะต้องเป็นเส้นปะทั้งหมดเลยนะครับก็คือมันเท่ากับบนเส้นนี้ไม่ได้ แล้วในการแรงเงาต่อมา พี่แบงค์มองว่าถ้าเอาจุดนี้ลงไปแทนค่าเพื่อตรวจสอบ ว่าเราจะแรงเงาพื้นที่ตรงไหนถ้ามันเป็นอสมการนะครับ ปรากฏว่า0บวก0น้อยกว่า1ซึ่งมันเป็นจริง ดังนั้นแปลว่าพี่แบงค์จะได้พื้นที่ทั้งหมดในนี้ออกมา ดังนั้น A คือพื้นที่ทั้งหมดในนี้ครับเอาจุดไหนก็ได้ในนี้นะครับ ตัวนี้คือ1ลบ1 1ลบ1พี่แบงค์รู้แล้วว่าตอนนี้เป็นแบบนี้อยู่ ในข้อกอไก่ถ้า W เป็นสมาชิกของ A แปลว่าใช้จุดทุกๆจุดในนี้เลย ดังนั้นคำถามคือส่วนจริงของ W ส่วนจริงเนี่ยก็คือแกน x เนาะ ถ้าเราวาดรูปนี้ออกมาตัวนี้คือแกน ส่วนจริงส่วนตัวนี้คือแกนจินตภาพ ดังนั้นถ้าพี่แบงค์ถามว่าส่วนจริงของทุกๆจุดน่ะยังไงมันก็ยังอยู่แค่บนเส้นนี้เท่านั้นป่ะครับ เพราะฉะนั้นส่วนจริงเป็นสมาชิกของ A หรือเปล่าดังนั้นคำตอบในที่นี้ก็เลยถูกต้องนะครับ ส่วนข้อขอไข่ ถามว่าถ้า W เป็นสมาชิกของ A แล้ว W bar ยังเป็นสมาชิกของ A อยู่หรือเปล่า W เนี่ยมันหมายความว่า A บวก BI แล้ว W bar หรือสังยุคเนี่ยคือ A ลบ BI เนื่องจากว่ามันเป็นกราฟวงกลมเนาะสมมุติว่าตรงนี้เป็น A บวก BI A ลบ BI ก็จะอยู่ข้างล่างนี้ปะครับแค่ว่ามันเปลี่ยนเครื่องหมายของตัว y ก็คือตัว b ดังนั้นนั่นหมายความว่าถ้าข้างบนเป็นเนื่องจากมันเป็นกราฟวงกลมเนาะมันเป็นกราฟสมมาตร ถ้าด้านบนเป็นสมาชิกอยู่ด้านล่างมันก็ต้องเป็นสมาชิกด้วยดังนั้นข้อขอไข่ก็เลยถูก ถัดมาข้อคอควาย ในข้อคอควายถ้า W เป็นสมาชิกของ A แล้ว W กำลังสองเป็นสมาชิกของ A หรือเปล่า ในข้อนี้พี่แบงค์มองไปถึงเรื่องว่า W อ่ะมันเป็นทุกๆตัวที่มันไม่เกินจาก1สมมุติว่าถ้าพี่แบงค์ไปหามาเป็นเรื่องของขนาดของ W กับขนาดของ W กำลังสองเกี่ยวข้องยังไง ปรากฏว่าถ้าเรารู้ว่า x กำลังสองบวก y กำลังสองเนี่ย มันน้อยกว่า1อยู่ ปกติขนาดของ W คือทุกๆจุดที่อยู่ในนี้ ถ้าพี่แบงค์บอกว่า W คือ A บวก BI นะครับ ถ้า w คือทุกๆจุดที่อยู่ในนี้ บอกว่า w คือ a บวก bi แปลว่า fw คือ root a กำลัง2บวก b กำลัง2ซึ่งปรากฏว่าถ้ามันเป็นจุดที่มันอยู่ในนี้อยู่ ยังไงก็ตามก้อนนี้มันก็จะต้องมีค่าน้อยกว่า 1 แน่ๆนะครับ น้อยกว่า 1 แน่ๆ ทีนี้ถัดมาถ้าบอกว่าไปหา w กำลัง2มันคือ a บวก bi แล้วกำลัง2จริงๆ พี่แบงค์อยากจะบอกใช้สูตรตัวนี้นะครับ f z กำลัง n กับ f z f ของ z กำลัง n มีค่าเท่ากัน ดังนั้นพี่แบงค์บอกว่าถ้าเอาก้อนนี้มาใส่ absolute ตัวนี้ออกมาก็เลยกลายเป็น fw กำลัง2เท่ากับ f ของ a บวก bi แล้วก็กำลัง2ดังนั้นแปลว่า fw กำลัง2ก็เท่ากับ root ของ a กำลัง2บวก b กำลัง2แล้วกำลัง2ซึ่งถ้ามีกี้ตัวนี้มันน้อยกว่า 1 อยู่ เวลายกกำลัง2ไปมันก็ยังคงน้อยกว่า 1 ถูกไหมครับ ถ้าหากว่าตัวที่ไม่ถึง 1 เนาะอย่างเช่น 0.1 กำลัง2มันก็ได้ 0.01 0.9 ยกกำลัง2ก็ได้ 0.81 คือยกกำลัง2แล้วมันก็ได้ค่าที่ไม่ถึง 1 อยู่ดี ดังนั้นนั่นหมายความว่าถ้าเราเอาไปทำมาคำว่าขนาดมันไม่เกิน 1 เนี่ยแปลว่ามันเป็นการวัดจากจุด00ออกไปแล้วมันก็ยังไม่เกิน 1 หน่วย แปลว่ามันก็ได้ออกมาอยู่ในพื้นที่นี้อยู่ดี เพราะฉะนั้นปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในข้อคอควายก็เลยกลายเป็นข้อที่ถูกด้วยนะครับ มีบางคนอาจจะคิดถึงว่าทำไมจะต้องไปยกกำลังสองทำไมต้องไปใส่ absolute ก็คือพี่แบงค์มองในเชิงของเรื่องของขนาดของมันเนาะว่าขนาดของ A อ่ะมันมองเห็นชัดเจนว่ามันอยู่ในวงกลมรัศมีไม่เกิน 1 หน่วย ดังนั้นตัวนี้พี่แบงค์ก็เลยไปเช็คดูซิว่าถ้าเมื่อกี้ FW อ่ะมันเลยออกไปข้างนอก FW กำลังสองถ้ามันเกิน 1 หน่วยก็จะมีบางจุดที่มันเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นในข้อนี้พอเราสรุปได้ว่ามันน้อยกว่า 1 แน่ๆคำตอบก็เลยตอบข้อ 5 นะครับ ตัวนี้ เพียงว่าข้อกอไก่กับขอไข่ไม่ค่อยยากนะครับ ดูทั่วๆไป ส่วนข้อคอควายจะมีเรื่องของการที่อยู่ดีๆ บางคนไปนึกถึงเรื่อง take app ไม่ออกนะครับ ลองนึกถึงคุณสมบัติตัวนี้ดูอ่ะข้อ 14 ตอบตามนี้ครับ